อันยองเซโยคุณกับซันนี่ซันฮิวให้กันด้วยนะคะ เกม ศึกวังบุปผา เหมือนเดิม มันอัปเดตใหม่ อัปเดตอะไรก็ไม่รู้ มีคนถามว่าสร้าง ตำหนักยังไง เดี๋ยวจะมาชี้แจงเรื่องสร้างตำหนักในคลิปนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าเราจะสร้างตำหนักนี่เราก็เข้าไปที่โรงเรียนมิโกะ สร้างตำหนักก็สร้างโรงเรียนมิยาโกะนะจ๊ะ เราเรากดเข้าไปแล้วเราจะ มีให้มีคำว่า สร้างตำหนัก แล้วเราพอเราสร้างตำหนักเสร็จนะ เราก็มารับ เออสร้างตำหนักเสร็จแล้วเราก็แก้ไขรายรายวัน ของสำนักตัวเองแล้ว ถ้าเราสร้างสำนักแล้วนะ เราก็เป็นเจ้าสำนักใช่ไหม แล้วเราก็สามารถรับคนเข้าได้ รับคนเข้าได้ ถ้าใครสร้าง สร้างครั้งแรกหรือเพิ่งมาเริ่มเพิ่งมาเล่นเกม ศึกวังบุปผา ถ้าเออเราสร้างครั้งแรกใช่ไหมเราจะ แบบนี้ก่อน มีแค่คนเดียว แล้วก็พิมพ์คำประกาศภายนอกว่ารับสมัคร สมาชิก รับสมัครอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่คนเลย แล้วก็แค่กดสร้าง แล้วคุณอยากอยากจะสร้างสำนักชื่อ เออ ตำหนักชื่ออะไร เราก็ แล้วเราก็ตั้งชื่อตำหนักของเราไปเลย แล้วตัว ตัวผู้สร้างก็จะอยู่หน้านี้นะจ๊ะ เนี่ย อยู่หน้านี้นะจ๊ะ แล้วจะมีเส้น เส้นทางแก้แค้นนะจ๊ะ อันนี้คือเส้นทางแก้แค้น แล้วก็มีร้านค้า ตำหนัก เราสามารถกดสุ่ม เราสามารถกดสุ่ม ชุด หมวก ต่างหู น้องหมา แล้วก็กรอบ รูป สำหรับตำหนักนะจ๊ะ ของอื่นก็ มีตามมีดังนี้นะจ๊ะ นี่คือแพ็คแพ็คแพ็กเกจ ตำเออตำหนักก็คือ คนที่เขาไอ ตรงเนี้ยกำไรเนี่ย แล้วก็มาอยู่ในตรงนี้แล้วแล้วเขาจะแบบแจกใช่ไหม อันนี้คือหน้าคุย เออหน้าแท้ซับเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็หน้าแชทปกติทั่วไป อันนี้ก็พี่น้อง อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าใครอยากสร้างตำหนักก็ สร้างได้นะต้องใช้พวกตำลึง พวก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 ตำลึงตรงข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยถัดจาก ถัดจากไอ้ที่มันเป็นรูปใบพัดอะ ต้องเอาตำลึงสร้างนะ ถ้าสร้างโดยที่ไม่ใช้ตำลึงไม่ได้อะ มันต้องใช้ตำลึงสร้างถึงจะ ได้ เราต้องหาตำลึงก่อน มีวิธีเดียวที่เราจะหาตำลึงได้ก็ อันดับใช่ไหม แล้วเราก็กด แล้วเราก็กดคารวะ อัน อันดับอิทธิพลเราก็กดคารวะ อันดับด่านเราก็กดคารวะ อันดับ อัน อันดับความรู้สึก เราก็กดคารวะ แล้วเราก็ได้ตำลึงมา หลังจากได้ตำลึงมา แล้วเราก็เช็คอิน ตรงเนี้ยมันจะมีตำลึงให้ มันจะมีตำลึงให้เรา แล้วเราก็รับตำลึงจากตรงนี้ หรือ หรือรับตำลึงจากตรงนี้ก็ได้ มันจะ มันจะ เออ ให้ตำลึงเรามา แล้วถ้าเรารับตำลึงไม่พอ เราก็มารับตำลึงวังเพียงเซียน วังฟาร์มฝิ่นเซียน แล้วเราก็กดคารวะความรู้สึกนะ แล้วก็กดคารวะ แล้วเราก็ได้ตำลึงมา ถ้า ถ้าใครอยากจะกดคารวะก็กดคารวะ ถ้าใครอยากจะแลกซื้อก็หาพวก พวกป้ายคำสั่งมังกรอัตรามากมายก่อนนะจ๊ะ ถึงจะแลกได้ในร้านค้า สร้างตำหนักโรงเรียนมิยาโกะ ถ้าเห็นชื่อโรงเรียนมิยาโกะเราก็กดเข้าไป แล้วเราก็กดสร้างตำหนักได้เลย แล้วก็กดสร้างตำหนักไป ถ้าเราอยากจะ อยากจะเชิญหรืออยากจะรับคนอื่นเข้าตำหนักเรา เราก็ไปที่ เราก็กดไปที่แชร์ของเซิร์ฟนะจ๊ะ แล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มเพื่อนเราก็ขอเป็นพี่ขอถ้าเราอยากขอเป็นพี่น้องกับ เพื่อนในเซิร์ฟเราก็กดบวกบวกคำว่าขอเป็นพี่น้อง เชิญร่วมเข้างานหรือเข้าสู่งาน แล้วก็ปิดกั้นก็ ถ้าเราไม่ชอบใครเราก็ปิดกั้นได้ กดเข้าไปมิยาโกะขออย่างมีชีวิตถ้าใครอยากสร้างตำหนัก ก็กดเข้าไปโรงเรียนมิยาโกะ เป็นเออเป็นเป็นที่เอาไว้ทำเออ โรงเรียนมิยาโกะเนี่ยเอาไว้เอาไว้เออมันเป็นสถานที่เอาไว้สร้างตำหนัก เอาไว้สร้างตำหนัก เราก็กด กดสร้างตำหนักไปเรื่อยๆ ไอ้ที่อัปเดต มาครั้งเนี้ย ก็ ไม่ใช่ชุดที่ฉันใส่อยู่นะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว ตาราง ตารางค่าชุดจีน ไม่เกี่ยว เรากดไปที่ชื่อตัวเองเออหรือรูปรูปรูปของผู้เล่น เราก็กดตรงนี้ มันจะมันนี่นี่ไงมันมีอัปเดตก็คือมีสายยา หญิงงามหญิงงามที่สุดในยุคนั้น ความงดงามของสตรี สาวดอกซากุระ ระ ระวังโนแฟตังอะไรเนี่ยเนี่ยมี มี เนี่ย มีสายยามา นี่ก็ความสัมพันธ์ นี่ก็กรอบรูป เหมือนเดิม อันนี้ก็ปลดล็อกได้สองอันแล้ว อันนี้ก็ต้อง อันนี้กิจกรรมจับมือติดตายจิตเอยติดจิตใจ ไปอันผิด อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ นั้นไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้ด้วยนะ ไปแล้วล่ะ บาย